ข้อเท็จจริงเอง ทาง กระทรวงคมนาคมมีการกำหนด ราคา สูงต่ำไว้อย่างเช่นกรุงเทพสกลนครนะครับที่เป็นปัญหาอยู่กำหนดแม็กซิมัมไว้ที่ ห้าพันแปดร้อย บาท แต่ทีนี้ในระบบที่เห็นอยู่เนี่ยครับพอ ระบบของแอร์เอเชียเนี่ยพอมันครบ ห้าพันแปดร้อย นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการขึ้นตัวเลขไปเป็นหมื่นอะไรต่างๆนะซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยมัน การเซตระบบไว้ไม่ดีทำให้เข้าใจผิดว่ามันมีการขายในราคานั้นแต่ขอขอยืนยันนะครับว่าราคาสูงสุดคือ ห้าพันแปดร้อย บาท ถ้าประชาชน คนใดนะครับถ้า ได้มีการไปซื้อราคาเกินกว่านี้ ขอให้ติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับแล้วก็ ก็คงจะต้อง ทำทำโทษกับทางบริษัท ที่ขายเครื่องบินเกินนะครับแต่ผมยืนยันว่าณขณะนี้เท่าที่ทราบไม่มีเรื่องการเกินราคานี้ครับ